บ้านส้มเป็นคนสวยด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ คุณส้มเองนะครับมีความสามารถในการทำขนมไทยนะครับมากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับวันนี้ก็นำลูกชุบ ลูกเป็ดน้อยนะครับพร้อมกับขนมเปียกปูนซึ่งขึ้นชื่อมากเพราะว่าทานไปแล้วเนี่ยละลายในปากเลยมีบริการส่ง
โอ้
Delivery ด้วยสามารถ search หาใน Google ได้เลยนะครับ
บ้านส้มขนมสวยค่ะพี่ส้มชนะการลำดับต่อไปค่ะสาวสวยของเราคุณยุ้ยดรกันทิชาชิมสิริค่ะ Miss International สองพันสิบหก ค่ะ
เป็น Missus International ที่หลายคนบอกว่ายังสามารถปลอมตัวเข้าประกวด Miss ได้เลยนะครับเพราะว่าดรยุ้ยของเราเนี่ยสวยงามมากทีเดียวนะครับปัจจุบันนี้ก็ดำเนินธุรกิจเป็นทั้งพิธีกรนะครับทำธุรกิจอีกมากมายหลายอย่างแล้วก็มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับรายการของเธอนะครับ และสาวงามท่านต่อไป คุณจันจิราจันโฉม Miss Thailand Universe สองพันสอง นะครับประสบความสำเร็จในการเป็นอาจารย์สอนในด้านของการพัฒนาบุคลิกภาพ และยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จในด้านการศึกษาของเธอนะครับ ที่ใฝ่หาความรู้อย่างไม่มีหยุดนิ่งพอๆกับความงามของเธอและครอบครัวที่แสนอบอุ่นขอเสียงปรบมือกับลูกจันจันจิราจันโฉมด้วยนะครับ
และนี่คือสามสาวสวยของเราอีกครั้งขอเสียงปรบมือกับพี่ส้มชนะการชัยศรีดรยุ้ยกันทิชาและคุณลูกจันทร์จันจิราค่ะ
สวยงามมากทีเดียวนะครับดรยุ้ยเองก็เพิ่งคว้าตำแหน่งมาหมาดๆเลยนะครับ และเราจะมาพบกับสาวสวยในกลุ่มต่อไปนะครับตัวแม่มาแล้วครับปรบมือต้อนรับสาวสวยในกลุ่มต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห สามสาวจะยืนประชันโฉมกันก่อนก่อนที่เราจะเชิญแต่ละท่านนะครับเดินโชว์ความงามนะครับ
โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
วันนี้คุณเอชุติมาบอกว่าขาซ้ายเอ็นเคล็ดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเดินไม่สะดวกนะครับแต่ว่า
เอ็นฉีกเลยนะคะ
ฉีกเลยนะครับแต่เธอบอกว่าเอ็นฉีกไม่สามารถลดความแซ่บของเธอได้นะครับ
อ่า
เริ่มกันที่สาวสวยท่านแรกของเราบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี นางสาวไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณแม่ของหลายๆคนนะครับ คุณบุ๋มนะครับเป็นสาวสวยที่มีความสามารถดร.บุ๋มปนัดดาของเรานะครับ เธอประสบความสำเร็จทางด้านชีวิตส่วนตัวและการศึกษานะครับเป็นด็อกเตอร์ที่มีทั้งความสวยงามความเก่งและความแซ่บ
นี่พิสูจน์จากเสียงกรี๊ดนะคะแซ่บแค่ไหนนะคะ
ใช่แล้วครับ
โอ้ แซ่บคนต่อไปดีกว่า คุณเอชุติมานี
โอ้โหขนาดเอ็นข้อเท้าด้านซ้ายฉีกด้วยนะครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่า ยังสวยยังแซ่บเลยนะคะนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และเป็นนางงามผิวเนียนขวัญใจช่างภาพด้วยนะคะ
และเธอเคยเป็นศิลปินจากค่ายคีตาเรคคอร์ดนะครับกับอัลบั้มหัวงูที่ชนะใจผู้ชมในยุค แปดสิบ นะครับ
สปิริตแรงกล้านะคะ หลายคนบอกว่าเอ็นข้อเท้าฉีกจริงๆหรือดูสิ
เป็นไงแซ่บไหมครับถ้าแซ่บปรบมือกับคุณเอชุติมานายนา ลูกๆของคุณเออยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ สาวเหนือ สวยงามตลอดกาลขอเสียงปรบมือกับน้องออนออนอนงค์ปัญญาวงศ์ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นสาวงามที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe ในปีนั้นที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
และทำหน้าที่เจ้าบ้านได้อย่างเต็มภาคภูมิ กับรางวัลชุดประจำชาติด้วยนะครับในปีนั้นนะครับ
ที่หลายคนประทับใจก็คือรอยยิ้มนะคะ
ใช่ครับ
และความสวยงามแบบไทยๆของคุณอรอนงค์เนี่ยแหละค่ะ
และแน่นอนที่สุดนะครับเป็นต้นตำนานของการฟ้อนสาวไหมอันเลื่องลือตลอดกาลนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องออนด้วยนะครับ
สวยจริงๆน่ารักจริงๆค่ะ
โอ้โหเรียกว่าวันเวลาไม่สามารถทำให้เธอลืมท่าฟ้อนสาวไหมได้เลยนะครับ และยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับปรบมือกับสามสาวสุดแซ่บของเราด้วยนะครับ
คุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีเนตรชุติมานียนาและอรอนงค์ปัญญาวงศ์ค่ะ โอ้โห
สวยงามมากทีเดียวนะครับ สาวๆนะครับเรียกว่าเธอให้เกียรติกับเวที Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด อย่างมากทีเดียวนะครับและเดี๋ยวช่วงท้ายพวกเธอก็จะมาเดินฟินาเล่ให้เราได้ชมความงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะได้ชมความสวยงามกันอย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว
นานๆเราจะได้เห็นสาวๆเหล่านี้นะคะในมุมของการที่มาเป็นนางแบบและสวมมงกุฎด้วยนะคะ
ใช่ครับวันนี้
อาจจะเห็นเธอเป็นพิธีกรเป็นดารงดาราไปแต่ไม่เคยเห็นสวมมงกุฎแบบนี้นานทีปีหนนะ
ถูกต้อง อย่างน้องออนเนี่ยไม่เห็นสวมมงกุฎหลายงานแล้วนะครับหลายปีแล้วแต่วันนี้สวมมงกุฎเพื่องานนี้โดยเฉพาะอ้าวแฟนคลับของสามสาวอยู่ไหนขอเสียงหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับคุณเอลีลาไม่ได้เป็นไปตามที่บอกผมไว้เลยนะครับ เอ็นข้อเท้าซ้ายฉีกไม่สามารถทำอันตรายเธอได้ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ มาถึงสาวสวยในกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มนี้เนี่ยสวยงามนะครับ
อ่าเราจะเริ่มกันที่
คุณส้มนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับกนกกรใจชื่นมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันเจ็ดครับ
สาว
งดงามมากทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นสาวสวยที่ สร้างความประทับใจนะครับในรอยยิ้มแล้วก็ความมั่นใจของเธอนะครับ คุณส้มบอกว่า ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด นะครับและมาถึงสาวสวยท่านต่อไปของเรานะครับวาเนสซ่าเมืองโคตรหรือน้องณฉัตรนั่นเองนะครับ
นั่นคือ ค่ะ
น้องณฉัตรมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันสิบสอง และก็เป็นนางเอกช่องแปดมีผลงานมากมายเลยนะครับ
สวยและเก่งค่ะมากความสามารถจริงๆนะคะสำหรับสาวงามของเรานะคะ ถือว่า มงกุฎนั้นเป็นการเปิดความงามนะคะไปสู่ เรียกว่าสายตาของผู้คนนะคะแต่ความสามารถนี่ก็ถือได้ว่าทำให้เป็นคนประจักษ์ด้วยอีกหนึ่งสาวของเรานะคะน้องเอมี่อมรินทร์จากคลับค่ะ
ใช่ครับ
Miss Teen Thailand สองพันสิบ สองพันหกค่ะพี่
สองพันหก
สองพันหก
โอ้โหนึกว่าดูพศผิดนึกว่าเธอดูอ่อนเยาว์อยู่เลย
พอเห็นหน้า เห็นหน้าเธอนึกว่าสองพันสิบหกไง
ใช่ครับแล้วก็เป็นนางเอกที่ดาวานอนอันเลื่องลือนั่นเองนะครับ
โอ้โห โอ้
สาวใต้ตากกนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับและเธอก็เป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ Beauty Legend ทางสื่อต่างๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ชมชมงานความสวยงามของสามสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านล่างเลยนะคะส้มกนกรใจชื่น เอมี่อมรินทร์จาขอบและวอลเซอร์เมืองโคตรค่ะ
สวยงามมากนะครับนี่คือสามสาวต่างพศแต่ว่าความงดงามไม่แพ้กันเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้งสามคนด้วยนะครับพี่บุญเกียรติครับ
เต็มอิ่มมากเลยนะคะกับความงดงามความสวยงามของสาวสวยนะคะที่มีความ มีความงดงามที่แตกไปมีมงกุฎการันตีค่ะ
ใช่แล้วนะครับสามสาวลีลาไม่แพ้กันและเราจะมาพบกับสาวสวยกลุ่มสุดท้าย Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด ปรบมือต้อนรับพวกเธอด้วยนะครับ โอ้โห แค่เห็นชุดไม่ธรรมดาเลยนะครับสวยงามตระการตามากๆนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับ และสามสาวของเรานะครับซึ่งจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับเริ่มกันที่ สาวสวยคนแรกนะครับเธอเป็นผู้เปิดตำนาน Miss Universe ยุคใหม่ให้กับสาวไทยนะครับเพราะสามารถเข้ารอบสิบคนสุดท้ายและคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ปรบมือกับน้องแนท ด้วยนะครับ Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปเป็นตัวแทนสาวไทยประกวดนางงามจักรวาลที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับ ก็สามารถทำให้ชุดตุ๊กๆนั้นชนะใจ คณะกรรมการและผู้ชมทั่วโลกนะครับคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมและเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย หลังจากนั้นนะครับผลงานการเดินแบบมากมายทีเดียว ทุกวันนั้นเธอก็จะมีผลงานการเดินแบบ แล้วก็มีผลงานต่างๆตามมาอีกมากมายปรบมือกับน้องแนทด้วยนะครับท่านผู้เกียรติครับ
และสาวงามคนต่อไปค่ะ คุณชามโอสถานนท์โทมัสค่ะ Miss Thailand Universe ปี สองพันห้า ค่ะ และเธอก็ยังสวยถึงทะลุเข้ารอบ สิบห้า คน Miss Universe สองพันสิบห้า ด้วยนะคะ
รูปร่างไม่ธรรมดาเลยนะครับเรียกว่า เป๊ะ ตั้งแต่ประกวดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี สวยไม่ส่างว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ครับเธอเป็นศิษย์เก่าของนิเทศศาสตร์จุฬาเขาบอกว่าคนคณะนี้จะหน้าตาดีทุกคนนะครับ
รู้เลยค่ะ ว่าคุณจบจากไหนนะคะเอาละ
และ สาวสวยของเราปรบมือกับคุณซินดี้สิริญญาครับ Miss Thailand World หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นนางแบบนักแสดงชาวไทยนะครับจบการศึกษาจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับจากการถ่ายโฆษณาแล้วก็มีผลงานทั้งการเป็นพิธีกรเป็นนางแบบเป็นนักแสดงนะครับ เจ้าของตำแหน่ง Miss Thailand World แห่งความภาคภูมิใจของเรานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสามสาวสวยตำนานการประกวดของประเทศไทยขอเสียงปรบมือกับทั้งสามสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในช่วงนี้นะครับเราจะได้พบกับสาวๆ Beauty Legend ทั้งหมดอีกหนึ่งรอบบนเวที แห่งความงดงามในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวๆของเราจากตำแหน่งและมงกุฎกว่า สามสิบ มงกุฎบนเวทีแห่งนี้ครับ
Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
สาวสวยแต่ละท่านนะครับก็คือความภาคภูมิใจของเวทีการประกวดและก็ตำนานแห่งความงดงามของประเทศไทยนะครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกไปว่า ทุกๆคนนะคะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้ได้รู้จักประเทศไทยนะคะเมืองอันสวยงามแห่งนี้ซึ่งมีของดีและก็มีสิ่งที่น่าประทับใจอีกเยอะเลยทีเดียวถือว่าเป็นทูตนะคะที่นำความงดงามของเมืองไทยไปบอกต่อชาวโลกด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับอย่างน้องแนทอธิพรเนี่ยเรียกว่าเธอนอนมาเลยเนี่ยชุดตุ๊กๆเนี่ยนะครับเป็นชุด
ทุกคนจำเธอได้นะ
ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของไทยได้เป็นอย่างดีนะครับหรือคุณซินดี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากประสบความสำเร็จจากเวทีนางงามแล้วเธอก็ประสบความสำเร็จในแวดวงบันเทิงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีส สาวที่เป็นสาวงามอีกหลายคนทีเดียวที่เดินตามรอยคุณซินดี้นะคะกับการที่ไปสู่แวดวงบันเทิงนั่นเองค่ะ
และแน่นอนว่าสาวสวยแต่ละท่านนะครับก็มีความภาคภูมิใจของ Beauty Legend ในแต่ละปีนะซึ่งในปีนี้ได้รับเกียรติจากสาวๆมากมายหลากหลายเวทีทีเดียวนะครับที่ให้เกียรติมาเดินแบบในชุดแต่งกายที่มีความงดงามนะครับให้กับ Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด ครับ คุณไข่มุกนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น
รอแม่แป๊บหนึ่งจ้ะรอแม่บุ๋มแป๊บหนึ่ง
อีกวันหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจเพราะว่าได้สวมมงกุฎอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณส้มชนาการบอกว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เธอเลือกจัดชุดมาเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อสร้างตำนานให้กับ Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ถือได้ว่าเป็นการจัดงานนะคะที่ทำให้เรานั้นได้ เห็นสาวงามนะคะจากหลากหลายเวทีได้มากที่สุดจริงๆนะคะไม่เคยมีใครได้รวบรวมมากถึงขนาดนี้มาก่อนนะคะ
คุณลูกจันทร์จันจิราจันโฉมบอกว่านอกจากประสบความสำเร็จบนเวทีนางงามแล้วก็ยังมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ยังแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในการพัฒนาบุคลิกภาพให้กับผู้สนใจด้วยการบรรยายและก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะครับ ในขณะที่พี่ส้มโอของเรานะครับบอกว่าสวยทะลุกาลเวลาอย่างแท้จริงไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเธอบอกว่าขอมาร่วมงาน Beauty Legend จนถึงประมาณปี สองพันสองร้อย นะครับ
ส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้เราได้เห็นก็คือว่าความสวยงามนั้นก็เรียกได้ว่า ยังคงอยู่กับแต่ละท่านตลอดไปและกาลเวลาไม่สามารถทำร้ายแต่ละท่านได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้เราจะเชิญสาวงามทุกๆท่านเลยนะครับมารวมตัวกันบนเวที Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด นะครับและแน่นอนว่าสาวสวยแต่ละท่านนะครับก็มีความภาคภูมิใจและมีส่วนสำคัญในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
แม่สวยมาก
นะคะกับการจัดงาน Beauty Legend นะคะถือได้ว่าในแต่ละปีในแต่ละครั้งนั้นเราก็ได้มีสาวงามนะคะที่มาร่วมนะคะในเวทีแบบนี้เนี่ยทุกๆปีเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วนะครับแต่ละปีนั้นเราก็จะมีตำนานความงามแบบนี้แหละนะครับตอนนี้เราจะให้ท่านผู้เกียรติและสื่อมวลชนได้เก็บภาพการรวมสาวงามที่มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและของโลกเลยนะครับ เป็นสาวงามที่ทุกท่านมีมงกุฎขอเชิญสาวงาม
ตอนนี้แม่โดนมงกุฎคนอื่นบังหน้าอยู่
ให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพกันก่อนก่อนที่เราจะมีการมอบช่อดอกไม้ให้กับสาวงามที่ให้เกียรติกับเวที Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ
ภาพที่อยู่ด้านหน้าของเราก็คือว่าทุกคนนั้นไม่พลาดที่จะหยิบกล้องหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปรวมทั้งพิธีกรของเราด้วยนะคะ
ไม่ธรรมดาถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณนุ๊กเนี่ยคงจะไม่สามารถรวบรวมสาวงามได้มากมายหลากหลายมงกุฎขนาดนี้และตอนนี้ท่านใดกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ค่ะ
จะได้ยินเสียงเราสองคนติดไปเป็นของแถมด้วยนะครับ
คือจะบอกว่าจะเห็นภาพแบบนี้อีกครั้งก็ปีหน้าแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
ปีนี้ไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วแน่นอนนะคะ
แป๊บนะเดี๋ยวจะไปหามุมให้
เพราะฉะนั้นเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดเลยละค่ะ
ตำนานยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะให้สื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติได้เก็บภาพกันก่อนตอนนี้ขอเชิญหยิบกล้องมาเซลฟี่ตัวเองกับเวที Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด ได้เลยนะครับเพราะว่าภาพแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยคุณผู้ชมที่อยู่ชั้นสองของพาราไดซ์พาร์คนะครับอย่าลืมเซลฟี่ตัวเองกับสาวงามทั้ง สามสิบ กว่าท่านบนเวทีด้วยนะครับ
นี่คือเวที Beauty Legend นะคะจำชื่อนี้ไว้เลยนะคะว่าเป็นเวทีเกียรติยศอีกหนึ่งเวทีที่สามารถรวบรวมสาวงามจากหลากหลายเวทีประกวดนะคะที่ได้รับมงกุฎการันตีเอาไว้ให้มากที่สุดจริงๆในประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้สื่อมวลชนบอกว่าใช้เมมประมาณแปดกิกเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเตรียมไว้ดีๆเพราะว่าแต่ละภาพนั้นเป็นภาพที่หาดูได้ยากตอนนี้ทีมของแบงก็ได้มีการเซลฟี่ตัวเองนะครับกับสาวสวยเรียบร้อยแล้วด้านบนของพาราไดซ์พาร์คนะครับเก็บภาพกันได้เลยครับ และในช่วงนี้เราจะมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณสาวสวยของเราเดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างภาพนะครับได้เตรียมมุมอีกสักเล็กน้อยนะครับ ในลำดับแรกของการมอบช่อดอกไม้นะครับ ผมขอเรียนเชิญ ท่านรองกรรมการผู้จัดการสายงานขายและผู้เช่าสัมพันธ์บริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัดนะครับ คุณสรพัฒน์โชติวิจิตรกุลนะครับตัวแทนของพาราไดซ์พาร์คให้เกียรติเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับสาวงามของเราด้านบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ โดยจะมอบให้กับคุณใดนะครับ มิสไทยแลนด์เวิลด์ของเรานะครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายของมิสเวิลด์นะครับ ขอเชิญ ผู้บริหารของพาราไดซ์พาร์คให้เกียรติด้านบนเวทีได้เลยนะครับและขอเชิญน้องใดนะครับ เดินมาที่สเต็ปเวทีด้านหน้าได้เลยนะครับเพื่อ รับช่อดอกไม้นะครับเป็นการขอบคุณ ในฐานะที่เป็นส่วนสำคัญของ Beauty Legend สองพันสิบเจ็ด โดยเราจะมอบให้กับตัวแทนของ นะครับ
น้องใดจินนิตานะคะ Miss Thailand World สองพันสิบหก นะคะ และก็เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย Miss World สองพันสิบหก ด้วยค่ะ รับมอบช่อดอกไม้จากผู้บริหารของ Paradise Park ค่ะ
ขอบคุณคุณสหพัฒน์โชควิจิตรกุลเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากเลยแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายจะขอเรียนเชิญคุณสหพัฒน์นะมาถ่ายภาพร่วมกันในช่วงท้ายด้วยนะครับ และลำดับต่อไปนะครับการมอบช่อดอกไม้ของเราผู้ที่สร้างสรรค์ Beauty Legend ของเรานะครับคุณนุ๊กผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถรอบด้านและก็ทำให้เราเกิดเวทีดีๆในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณอนุสรณ์จารุวัฒนานุกูลนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณส้มชนาการชัยศรีครับ พี่ส้มบอกว่าปีนี้มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าขนมขายดีมากนะครับบ้านส้มขนมไทยนะครับ
ขนมสวยนะคะ
ใช่แล้วนะครับขนมไทยมากมายหลากหลายเธอบอกว่าเดี๋ยวกลับไปปุ๊บจะรีบทำลูกชุบ
ชอบพี่เอใช่ไหมเดี๋ยวซูมให้
นมเป็ดไว้ไว้ให้ผมทานสามสิบกล่องนะครับ
แป๊บหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือกับคุณนุ่มอนุสรณ์ด้วยนะครับผู้สร้างสรรค์ Beauty Legend และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบช่อดอกไม้ขอเชิญคุณป๋องณรงค์ฤทธิ์ทองเนตรนะครับ มอบช่อดอกไม้ให้กับน้องโจอี้นางสาวไทยของเรานะครับ
น้องโจอี้อรวิภากนกนทีสวัสดิ์ค่ะนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพด้วยนะคะจากเวทีการประกวดนางสาวไทย แล้วก็มิสเฮลตี้จากเวทีการประกวดนางสาวไทยด้วยค่ะ รับมอบช่อดอกไม้จากคุณป๋องนะคะ คุณป๋องณรงค์ฤทธิ์ทองเนตรค่ะ ผู้สร้างสรรค์ชุดราตรี
คนไหนสวยที่สุดต้องแม่มังค่ะ
สวยๆให้กับเหล่าสาวงามด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายมาเก็บภาพร่วมกันนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณธีรธรรมอุปถัมภ์กิจสิริมอบช่อดอกไม้ให้กับซินดี้ครับคุณซินดี้มิสไทยแลนด์เวิลด์หนึ่งเก้าเก้าหกของเรานะครับ ช่อดอกไม้นี้ก็คือตัวแทนครับขอบคุณนะครับขอเรียนเชิญคุณธีรธรรมนะครับให้เกียรติเป็นตัวแทนในการมอบช่อดอกไม้ให้กับซินดี้นะครับ
เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ชุดราตรีสวยๆนะคะให้กับเหล่าสาวงามในวันนี้นะคะในนามแบรนด์ เอ็น เอฟ เอ็น ที ด้วยค่ะ
ขอบใจนะองุ่น
ขอบคุณคุณซินดี้นะครับที่เกียรติกับเวทีนี้และขอบคุณคุณธีรธรรมด้วยนะครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณเขมรินทร์จีรัตน์ชยานนท์นะครับสโนวี่นะครับ แบรนด์สโนวี่มอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแนทอนิพรนะครับ Miss Universe Thailand ของเรานะครับที่เข้ารอบสิบคนสุดท้ายจากการประกวดที่สหรัฐอเมริกาครับ น้องแนทอนิพรนอนมาเลยนะครับเข้ารอบ ด้วยความสวยงามและลีลาของเธอนะครับ ขอขอบคุณ
และชุดประจำชาตินะคะที่ทุกคนก็ยังจำกันได้อยู่นะคะยังเป็นขวัญใจแล้วก็ยังครองใจคนไทยอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะครับ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ใช่แล้วน้องแนทนี่เอง น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณคุณเขมรินทร์แห่งสโนวี่ด้วยนะครับ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณภูริตาบุตรศรีธาแห่งแบรนด์ริมนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณชาญโอสถานนท์โทมัสครับ
สาวงามของเรานะคุณชาโมสถานนท์นั้นคือ Miss Thailand Universe สองพันห้า ค่ะเข้ารอบสิบห้าคน Miss Universe สองพันห้า ด้วยนะคะคุณชามโอสถานนท์โทมัสค่ะ
ขอบคุณคุณภูริตาด้วยนะครับ สวยงามไม่แพ้สาวงามเลยนะครับ มอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณคุณชาโอสถานนท์ถือว่าเป็นตัวแทนของสาวสวยบนเวทีนี้นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพิมรัตน์ธรรมจิตครับ แห่งแบรนด์ดีว่าสกินแคร์ครับมอบช่อดอกไม้นะครับ ให้กับสาวสวยของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ขอเชิญนะครับ สาวสวยของเราน้องสายเจี๊ยบนะครับรับเป็นตัวแทนรับช่อดอกไม้เลยครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือแบรนด์ดีว่าสกินแคร์นะครับสวยไม่สวยขนาดไหนดูที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เองนะครับงดงามอร่ามแท้และตะลึงมากๆนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาวงามกับดอกไม้งามนะคะเป็นของคู่กันจริงๆนะคะ
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณภัควณีโคตนนท์ครับแห่งแบรนด์ Best Innovation Skin Care นะครับ เป็นตัวแทนในการมอบช่อดอกไม้ของเรานะครับ ให้กับคุณเก๋กนิกานะครับเป็นตัวแทนในการรับช่อดอกไม้ของเรานะครับ
ตอนนี้แม่ถูกบังนะคะ
คุณเก๋บอกว่าวันนี้มงกุฎนั้นอยู่ที่ใจเพราะว่าเธอได้มาหลายมงกุฎมากทีเดียวนะครับ มงกุฎบนเวทีความงามครับ ขอเชิญคุณเก๋กนิกาขันแก้วนะครับเป็นตัวแทนในการรับช่อดอกไม้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเก๋ด้วยนะครับ และขอบคุณคุณภัควณีโคตนนท์นะครับแห่งแบรนด์ Best Innovation Skin Care นะครับ
คุณเก๋กนิกาสิงแก้วนี่เป็นนางงามผิวสวยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนว่าค่ะผิวผ่องใสแบบนี้แหละค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพาทิตามานะพิเศษแห่งแบรนด์โบวี่คิมนะครับให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณออนอนงค์ครับ น้องออนของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็โชว์ลีลาฟ้อนสาวไหมไปแล้วนะครับช่วงนี้รับช่อดอกไม้จากคุณ พาทิตามานะพิเศษแห่งแบรนด์โบวี่คิมนะ
นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะที่ยังคงความงดงามนะคะ และรอยยิ้มนี่สวยงามไม่ส่างเลยจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ
และช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณโจแอนครับเป็นตัวแทนมอบช่อดอกไม้ให้กับสาวสวยของเรานะครับคุณโจแอน สาวสวยมากความสามารถจะมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณส้มโอมนัญญาครับ นางเอกสาวสวยจากพรางชมพูนะครับรับช่อดอกไม้จากคุณโจแอนครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับพี่ส้มโอจะบอกขอจองเดินแบบสำหรับ Beauty Legend ปีต่อๆไปด้วยนะครับ
ตอนเนี้ยคุณแม่โดนบัง
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณลักษณ์ไทยมิสครับให้เกียรติเป็นผู้มอบช่อดอกไม้นะครับให้กับหนึ่งในสาวสวยจากเวทีของเรา Beauty Legend นั่นก็คือ คุณเอชุติมานายนาครับ พี่เอของเรานะครับบอกว่า
พี่เอขาเจ็บนะคะ เดินไม่ค่อยถนัด
เป็นข้อเท้าด้านซ้ายฉีกนะครับ ขอเชิญตัวแทนในการมอบช่อดอกไม้ของเรานะครับ และโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณลักษณ์ไทยมิสนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบช่อดอกไม้นะครับ ขอเชิญพี่นุ๊กนะครับ คุณแมนวรัญยูผู้หมายบอกว่าขอเป็นตัวแทนนะครับคุณลักษณ์ไทยมิสในการมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับสาวแซ่บของเราคุณเอชุติมานายนาแฟนๆของคุณเออยู่ไหนขอเสียงหน่อยครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเธอสปิริตแรงกล้าจริงๆนะคะมีข้อเท้าฉีกแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะคะก็คือ อยากจะมาร่วมในเวทีแห่งเกียรติยศนี้ค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสุวพิษวงศ์อภิฤทธิ์ผู้บริหารแห่งแบรนด์เซเรซ่านะครับ เป็นผู้ให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ให้กับไข่มุกชุติมา Miss Universe Thailand ที่มีความงดงามตลอดกาลนะครับ